ตัวเต็มมังงะวันพีชตอนที่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สวัสดีครับมาเล่าตัวเต็มมังงะวันพีช หนึ่งหนึ่งสี่สี่ บทเริ่มต้นมาที่แฟรงค์และริปลีย์ไปถึงบริเวณอาคารเก่าแห่งหนึ่งที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้เป็นอาคารที่ดูเหมือนจะสร้างจากซากของหุ่นยนต์โบราณบริเวณด้านบนของอาคารเป็นหัวของหุ่นยนต์ แฟรงกี้อาคารนี้มันอะไรนะยังกับตะโกนว่าวิทยาศาสตร์ออกมาอย่างนั้นแหละ ริปลีย์ฮอฮอนายก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันนี่เนะฉันว่าแล้วว่ามันจะต้องทำให้นายตื่นเต้น แฟรงกี้ทำไมถึงมีอะไรแบบนี้อยู่ในเผ่าพันธุ์ที่เป็นนักรบหลัก ลิลิธและบอนนี่อยู่ในอาคารแห่งนี้และกำลังโผล่หน้ามาทักทายแฟรงกี้ ริปลีย์อธิบายว่าหุ่นยนต์โบราณนี้มีอายุมามากกว่า สามพัน ปีแล้ว ฉากตัดไปที่ป่าพวกเหล่าคนยักษ์ย้ายกำลังต่อสู้กับบรรดาปีศาจ ในฝันบรูคคิดว่าถ้าเกิดว่ามีปีศาจที่เหมือนเขาในไซยักษ์ย้ายจะเป็นอย่างไร เหล่าคนยักษ์ย้ายไม่อนุญาตให้ลูกเรือกลุ่มหมวกฟางร่วมการต่อสู้เพราะมาเยือนในฐานะแขกโคลอนเองก็โดนห้ามไม่ให้สู้เช่นกัน นามิไปตามจารูนมาเพื่อดูอาการยักษ์ย้ายที่บาดเจ็บจากการปกป้องปราสาทและนามิก็เล่าให้จารูนฟังว่ามีผู้บุกรุกปราสาทแห่งนั้น จินเบปกติถ้าเจอสถานการณ์อะไรประหลาดประหลาดให้เดาว่าเป็นพลังจากผลปีศาจ จารูนกล่าวกับยักษ์ย้ายอีกตนว่ามีผู้บุกรุกเป็นมนุษย์สองคนรุกเสริมว่า เหตุการณ์วุ่นวายขนาดนี้เป็นไปได้ว่ามีมากกว่าสองคน นามิบอกว่าเธอไม่ให้อภัยใครก็ตาม ที่พยายามลักพาตัวเด็กๆในขณะที่อุซัปก็พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าจะต่อสู้ด้วยแต่จารูนห้ามไว้อีกครั้ง และพวกนามิก็เห็นโคลอนขนข้าวขนของเอาไว้บนเรือโซของเขาโคลอนกล่าวว่า ให้พวกนามิมากับเขาและต้องให้เขาเป็นกัปตันเรือด้วยนามิอุซัปจินเบและบรูคตอบรับและนั่งเรือไปกับโคลอน และก็มีคนยักย้ายขึ้นไปประกาศกับโลกพระอาทิตย์ในเอลบัฟว่าตรวจสอบแล้วพบว่ามีผู้บุกรุกที่เป็นมนุษย์นอกเหนือจากกลุ่มหมวกฟางเข้ามาในเอลบัฟและบุกไปที่ปราสาทขอประกาศว่าพวกนั้นเป็นศัตรูอย่างแท้จริง ซอมเมอร์กุนกบกำลังทำพิธีกรรมหลังมื้ออาหารอีกแล้วสินะ กุนกบไม่ใช่พิธีกรรมแค่เป็นความชอบของฉัน ซอมเมอร์การมีอะไรบางอย่างที่พกติดตัวไปได้ก็ไม่เลวนะว่าแต่เพลงที่ชอบที่สุดคือเพลงอะไรนะ กุนกบ New World ของบรูค ซอมเมอร์หรือว่าเธอไม่พอใจกับโลกที่เป็นอยู่ตอนนี้กันแน่นะถึงได้ชอบเพลงนั้น คิลลิงแฮมการไปทักเรื่องความชอบคนอื่นเป็นเรื่องไม่ดีนะซอมเมอร์ ซอมเมอร์อาโทษทีนะแต่ว่าดูนั่งสิพวกผู้ใหญ่พยายามกันหนักน่าดู ตัดไปที่โรงเรียนวลัด เซาโลยืนอยู่หน้าขบวนเด็กๆโดยมีโล่สองอันอยู่ในมือเพื่อป้องกันตัวเองจากหนามที่มองไม่เห็น เซาโลฉันปล่อยให้พวกเธอไปต่อไม่ได้ ดูเหมือนพวกเธอจะเดินตามทิศทางของลูกศรแต่มันกำลังชี้ไปที่เปลวไฟ ถ้ายังเดินต่อไปมีแต่ความตายรออยู่แน่ฉันหยุดพวกเธอให้ได้ เด็กหญิงคนแรกหยุดเมื่อมือของเธอสัมผัสกับโล่ของโซโลแต่เด็กคนที่สองที่อยู่ข้างหลังชนเข้าไปที่เธอ ทำให้ทั้งคู่โดนหนามที่มองไม่เห็นตำและร้องด้วยความเจ็บปวดโซโลโรบินและชอปเปอร์ตกตะลึง โซโลตัดสินใจใช้เชือกดึงเด็กๆที่อยู่หลังแถวออกมาทีและคนแทนแต่ทันใดนั้นเขากลับถูกโจมตีโดยปีศาจตนหนึ่งดูเหมือนว่าพวกนี้กำลังปกป้องเด็กๆไม่ยอมให้ใครมาหยุดเด็กๆไว้ ตัดกลับไปที่หมู่บ้านและป่าเหล่ายักษ์ย้ายสามารถโค่นปีศาจตัวหนึ่งได้แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความยากลำบากทันใดนั้นก็มีปีศาจมาอีกและเข้าโจมตีพวกเขา และในฉากสุดท้ายทุกคนพระมะกันบินมาช่วย โดยบินมาบนเรือเกรทอีริกดอรี่และโบรกี้ทำลายปีศาจสามตนลงได้ด้วยการโจมตีอันทรงพลัง กาบันก็อยู่บนเรือนั่นด้วยดอรี่และโบรกี้ประกาศว่าพวกเขามาช่วยแล้วในช่วงเวลาที่น่าสิ้นหวังมือซ้ายของราชาโจรสลัดก็ปรากฏตัวขึ้น ข่าวดีสำหรับแฟนคลับวันพีชเลยนะครับอาจารย์โอดะไม่งดอาทิตย์หน้าขึ้นปกจำ เป็นยังไงบ้างครับกับวันพีชตอนที่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ถูกใจทุกๆคนไหมครับการปรากฏตัวเข้าสนามรบของสคอปเปอร์กาบันเพื่อนๆคิดเห็นว่าอย่างไรคอมเมนต์กันมานะครับและฝากกดติดตามและกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ